แต่งงานกับผมนะครับ
นี่นายคิดว่าฉันจะแต่งงานกับนายจริงๆเหรอเนี่ย
ทำไมจะไม่แต่งงานกับผมล่ะครับเราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ
ฝันไปเลยอะ ดูสภาพสิ สภาพอย่างนายเนี่ยไม่มีทางได้ฉันเป็นเมียหรือเป็นแฟนจริงๆกับนายหรอกนะ ฉันก็แค่ แกล้งหยอกเล่นเอออกับนายไปอย่างนั้นแหละ อ้าวที่รั
อ้าวยิมเป็นไงมั่งคิดถึงพี่ไหมแล้ววันนี้เธอทำงานเหนื่อยไหม
ก ก็ดีนะคะแต่ว่ายืนนานๆก็ปวดหลังนิดนึงอ่ะ แต่ว่าพอเห็นหน้าที่รักเขาก็หายเหนื่อยแล้ว
ใครทำไมปากหวานขนาดนี้ฮะ
อ๋อวันนี้มีเมนูใหม่ด้วยนะคะนี่ที่รักมานั่งตรงนี้ก่อน
ตรงนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาไปเอามาให้ลองนะ
ได้
โอเค
สวัสดีครับ โอ้โห แต่งตัวสวยจังเลยอ่ะ อ๋อนี่ครับ ผมซื้อดอกไม้มาให้คุณอ่ะ เขาบอกว่าดอกไม้สวยๆเนี่ยต้องคู่กับคนสวยๆอย่างคุณนะนี่ผมได้ซื้อมาให้ อ๋อ ผมต้องขอโทษด้วยครับผมไม่รู้ว่าร้านนี้มีลูกค้าอยู่ด้วย งั้นผมไม่รบกวนคุณแล้วเอาเลยครับเชิญตามสบายเลย ขอตัวนะครับ
นี่ยิม นี่มันเรื่องอะไรกันอธิบายมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไอ้สกปรกนั่นมันก็คงจะแอบชอบยิม แต่ว่าที่รักไม่ต้องห่วงนะ ยิมไม่สนใจคนแบบนั้นหรอก
นี่แล้วเธอไปรู้จักมันได้ไงอะหรือว่ามันทำงานอยู่ที่นี่อะ
อ๋อใช่ค่ะเขาเป็นคนสวนแต่ว่าปกติก็อยู่แต่ในสวนนู่นนะคะไม่ค่อยได้เข้ามาในนี้หรอก
ถ้างั้นเรามาลองใช้ประโยชน์จากมันดูไหม
ยังไงอะคะ
เธอก็แค่ไปชอบมันแล้วก็ไปหลอกให้มันรักคนจนๆอย่างมันเนี่ยที่จ้องจะเด็ดดอกฟ้าเนี่ยยังไงมันก็ยอมทำตามทุกอย่างอยู่แล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะคะ ไว้ยิมจะลองดูนะ ที่รักเขาเนี่ยฉลาดสุดๆเลย
ง่วงจังเลยวันนี้
น็อตน็อตอิ๋วขี้นกนี่ น็อต
ยิมมาทำอะไรแถวนี้อ่ะปกติยิมไม่ได้ผ่านแถวนี้นี่
ก็เมื่อวานนะสิ นายอะรีบกลับไปก่อน เรายังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลย คือฉันอยากจะมาขอบคุณนายเรื่องดอกไม้อะ
น็อต นี่นายเอาดอกไม้ไปให้เขาเหรอ
ก็ใช่นะสิ ก็ดอกไม้ที่เราเจอเมื่อวานน่ะ เป็นไงยิม ยิมชอบไหม
เออชอบสิ ฉันถึงได้มานี่ไง เออแต่ว่าเรายังไม่มีเบอร์ติดต่อหรือว่าข้อมูลการติดต่ออะไรกันเลยอะคือไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากคุยกับนายนะ แต่ว่าโทรศัพท์ฉันมันพังอยู่อะ
ไม่เป็นไรยิม เดี๋ยวน็อตเนี่ยจะเอาเงินเก็บที่น็อตเก็บไว้เนี่ยเอามาซื้อให้ยิมเอง
จริงเหรอ จะซื้อให้ฉันจริงๆเหรอ
จริงสิ
อืมขอบคุณมากๆนะน็อต
น็อต นายจะบ้าเหรอ นายจะเอาเงินเก็บทั้งหมดของนายไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เขาเนี่ยนะ
เขาไม่เห็นเป็นไรเลยนี่พิมพ์นี่มันเงินเก็บฉันนะแถมอีกอย่าง ตอนเนี้ยฉันก็ไม่ได้ใช้เงินเก็บไปด้วย ค่อยไปเก็บทีหลังก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
แต่ดูยังไงแล้วเนี่ย เหมือนว่าเขากำลังหลอกใช้นายเลยนะ
พิมพ์อย่ามากวนฉันได้ไหมนี่มันความสุขของฉันนะทำงานต่อไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับฉันแล้วทำงานไปเลย เสียอารมณ์หมด ยิ้ม ยิ้ม
มีอะไรหรอ
คือเราซื้อของขวัญมาให้ยิ้มอ่ะ ดูสิ
ให้มันจริงเหรอเฮ้ยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยอะ
ยิ้มดูเหมือนจะชอบมากเลยนะ น้องก็ชอบยิ้มเหมือนกันอ่ะ เรามาเป็นแฟนกันไหม
เออคือ ก็ได้ เป็นก็เป็น
นี่พูดจริงเหรอ เย้
เอ้ย ทำอะไรอ่ะ ที่นี่มันที่ทำงานนะ เดี๋ยวหัวหน้ามาเห็นเข้าก็โดนไล่ออกกันพอดี
จริงด้วย ยังอยู่ในที่ทำงานยิมอยู่เลยอ่ะ งั้นน็อตกลับก่อนนะ วันทนมาใหม่บ๊ายบายจ้ะ
นี่ จำใส่กะโหลกของนายไว้ด้วยนะ คนอย่างฉันเนี่ยไม่มีทางที่จะลดตัวลงมาคบกับคนอย่างนายจริงๆหรอก ดูสภาพสิ สกปรกก็สกปรก แล้วดูอย่างปั่นเขาสิ ดูดีขนาดเนี้ย นายจะเอาอะไรมาเทียบเขาหรอ
นี่ คุณคิดว่าคุณเป็นใครอะถึงได้มาดูถูกคนอื่นเขาแบบเนี้ย
แหม ปกป้องกันใหญ่เลยนะนี่ฉันรู้หรอกว่าเธอเนี่ยแอบชอบนายนี่อยู่ แต่ก็น่าเสียดายจังเลยนะ ที่เขาเนี่ยไม่แม้แต่จะชายตามองเธอเลยสักนิดอะ อ๋อ แต่ดูๆไปแล้วเนี่ยเธอสองคนก็ดูเหมาะสมกันดีเหมือนกันนะ สกปรก กับสกปรก
นี่ยิมเพราะว่าเรารีบไปจากตรงนี้ดีกว่านะอยู่ไปมันก็เสียเวลาเปล่าอ่ะเรามีงานแต่งที่ต้องเตรียมเนาะ
ไปค่ะ
ไปจ้ะ
ไม่เป็นไรนะน็อต
ที่นี่มันที่ไหนอะปั่น
ที่นี่เหรอ ก็ เรือนหอของเราไง
ฮะ คุณว่าไงนะ ไหนคุณบอกว่าคุณรวยไง
ผมก็แค่แกล้งรวยไปงั้นแหละอ๋อนี่ผมขอแหวนวงนั้นคืนได้หรือเปล่าพอดีว่า ผมยืมมาจากเมียเพื่อนผมอะพรุ่งนี้ผมต้องเอาไปคืน
คือ
และมือถือที่โง่นั้นซื้อให้คุณอะเมื่อเช้าผมเอาไปขายนะผมได้เงินมาก็ไปโปะค่าไฟที่ผมค้างไว้หลายเดือนแล้วอะ แล้วรบกวนคุณเนี่ยช่วยทำกับข้าวรอผมหน่อยนะขอไปกินเหล้ากับเพื่อนข้างนอกก่อน
ฮะ ปันเดี๋ยว
พิมพ์
โอ้นะ
วันนี้เราทานอะไรกันดีอะ
นั่นสิคะ
ยิ้ม นั่นยิ้มใช่ไหม ยิ้มจริงๆด้วย เนี่ยฉันไม่คิดนะว่าเราจะกลับมาเจอกันในสภาพแบบนี้อีกอะ
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันอะ แต่ พวกนายสองคนดูดีกันมากเลยนะ ที่ฉันมีสภาพแบบนี้ เป็นเพราะฉันเลือกทางผิดเองอะ ฉันเลือกแต่งงานกับ ผู้ชายที่มันปลอมตั้งแต่เปลือกนอกยันเปลือกใน แล้วก็ทิ้งผู้ชายที่รักฉันจริงๆแบบนายไป ปั่นเขาไม่มีเงินเลยอะ เขาติดเหล้าเขาติดการพนัน แถมเขายังทุบตีฉันทุกวันอีก
ถือว่าเป็นบทเรียนของเธอแล้วกันนะ คราวหน้าคราวหลังอะอย่าเลือกอ่านหนังสือแค่ปกนอก ลองเปิดเข้าไปอ่านดูบ้าง แต่ก็ต้องขอบคุณเธอนะที่ทำให้ฉันรู้ว่า ผู้หญิงคนไหนรักฉันจริงอะ งั้น พวกฉันขอตัวก่อนนะ โชคดีนะ